สวัสดีครับ พบกับช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เรามีนัดกันกับคุยกันทุกวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราจะมาใช้เวลาตรงนี้เพื่อคุยกันถึงเรื่อง จี Token นะครับ หรือว่า Government Token นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นอย่างไรนั้นเป็นเรื่องใหม่ที่เรามาควรศึกษานะครับ เรามาดูกันว่าแนวโน้มความเสี่ยงการได้เสียอันไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับ โดยเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับ คอยวิเคราะห์ให้เราฟังกันนะครับ วันนี้ผมจะใช้เสียง Google เป็นตัวบรรยายพอดแคสต์ในเรื่องนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะคะ เรื่องที่ครม.เพิ่งอนุมัติหลักการให้ไทยเตรียมออก G Token
ใช่ครับ Government Token ซึ่งอาจจะถือเป็นประเทศแรกในโลกเลยก็ได้นะ ที่ทำแบบนี้
ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากรายงานบทสัมภาษณ์ของทั้งผู้บริหารสบน คุณพัชระอนันตสิน แล้วก็มีมุมมองจากอดีตรมคลังอาจารย์ธีราชัยภูวนาถนรานุบาลด้วยนะคะ จาก The Standard Wealth
ครับผม
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันง่ายๆนะคะว่า G Token เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมรัฐบาลถึงอยากออก แล้วมีประเด็นอะไรที่เราควรต้องจับตา หรือเออข้อกังวลอะไรบ้างจากมุมของผู้เชี่ยวชาญ
ครับ เริ่มกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มจาก G Token คืออะไรก่อนเลย ตามที่สบนเขาอธิบายเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เงินนะคะ
ครับ ไม่ใช่เงิน
ไม่ใช่คริปโตด้วย แต่มันเป็นเครื่องมือระดมทุนของรัฐ
อือฮึคล้ายๆ พันธบัตรออมทรัพย์เดิมๆ ที่เรารู้จักกัน
ใช่ค่ะ แต่แค่มาในรูปแบบดิจิ t a ลโทเค็นตามพรกสินทรัพย์ดิจิทัล คือกฎหมายคนละฉบับกันเลย
ครับผม ประเด็นสำคัญคือมันเอาไปใช้ซื้อของไม่ได้นะ
ถูกต้องค่ะ แลกเปลี่ยนเป็นเงินกับร้านค้าโดยตรงไม่ได้ หน้าที่หลักๆ คือระดมทุนให้รัฐบาลเท่านั้น
แล้วก็ที่เขาเน้นคือระยะแรกวงเงินยังไม่เยอะ ประมาณไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท
อืม อยู่ในกรอบบริหารหนี้ปี หกแปด ไม่ได้ก่อหนี้เพิ่มจากแผนเดิม แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่เกี่ยวอะไรกับโครงการ Digital Wallet เลย
ครับ คนละเรื่องกัน
ค่ะ ทีนี้คำถามคือแล้วทำไมต้องออก G Token สบนเขามองว่ามันเหมือนเป็นเอ่อทางลัดดิจิตอลที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเดิมๆได้
มีอะไรบ้างครับทางลัดที่ว่า
อย่างแรกเลยเขาบอกว่าจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องในตลาดรอง คือซื้อขายเปลี่ยนมือกันง่ายขึ้น หลังจากซื้อครั้งแรกไปแล้ว สอง คือลดต้นทุนดำเนินงานของสบนเอง
อ๋อ ที่จ่ายให้ธปทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าประหยัดได้ราวๆ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์
อืม ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ฟังดูอาจจะนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวคงต้องมาว่ากันอีกที
ค่ะ ข้อ สาม คือส่งเสริมการออม ให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงง่ายขึ้น สี่. เพิ่มความโปร่งใส ตรวจสอบได้บนระบบดิจิทัล และ ห้า. สนับสนุนตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในไทย
ครับ แล้วแผนการออกล่ะครับ พอจะทราบไหม
คร่าวๆนะคะ เขาคาดว่าจะออกช่วงกกาถึงกยปีนี้แหละค่ะ ขายให้รายย่อยก่อนเลย หน่วยละ หนึ่ง บาทเท่านั้น ซื้อขายผ่านพวกโบรกเกอร์หรือ Exchange สินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับอนุญาต
ผลตอบแทนก็น่าจะใกล้ๆพันธบัตรออมทรัพย์เดิม
น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ อย่างล่าสุดพันธบัตร เจ็ด ปีก็ให้ประมาณ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์
ๆ ครับ ทีนี้มาถึงมุมมองที่น่าสนใจอีกด้านจากอาจารย์ธีรชัยบ้าง ท่านก็มีข้อสังเกตที่เอ่อค่อนข้างต้องพิจารณาหลายจุดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มีประเด็นไหนบ้างคะ
เริ่มที่เรื่องกฎหมายก่อนเลยครับ ท่านตั้งคำถามถึงพรบหนี้สาธารณะ มาตรา สิบ ที่มันเปิดช่องให้กู้ด้วยวิธีการอื่นใดเนี่ยนะครับ ว่ามันตีความไปถึงการออกโทเก้นได้จริงหรอ
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะว่าในกฎหมายหนี้สาธารณะเองเนี่ย มันไม่มีคำนิยามของคำว่าโทเก้นอยู่เลย
อ๋อค่ะ แล้วถ้าไม่มีคำนิยามมันจะเสี่ยงยังไงคะ
ก็เสี่ยงสิครับ เพราะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในอนาคต เช่น สมมติมีคนเอา G Token ไปค้ำประกัน แล้วเกิดเบี้ยวหนี้ขึ้นมา หรือมีคดีฟ้องร้องกันกัน การตีความทางกฎหมายมันอาจจะแบบ ไม่ชัดเจน ไม่รู้จะอิงกฎหมายไหนเป็นหลัก
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ท่านก็เลยเสนอว่า จริง ๆ ควรแก้กฎหมายหนี้สาธารณะ ให้มันมีเรื่องโทเค็นให้ชัดเจนไปก่อนจะดีกว่าไหม นอกจากนี้ก็ต้องมีมาตรการป้องกันดีๆ ด้วยนะ ไม่ให้คนเอา G Token ไปใช้ชำระหนี้กันเอง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนเงินไปซะ
ค่ะ ก็เป็นข้อควรระวังทางกฎหมายที่สำคัญเลย และประเด็นเรื่องต้นทุน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ที่เราค้างไว้ล่ะคะ
ครับ กลับมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ท่านมองว่าไอ้ที่ประหยัดค่าธรรมเนียมธปทได้ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันอาจจะเล็กน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับต้นทุนที่ต้องไปสร้างระบบ G Token ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย
ทั้งระบบทะเบียน การโอน การดูแลความปลอดภัยอะไรพวกนี้
ใช่ครับ พวกนั้นทั้งหมดเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็เอ่อยังไม่มีอะไรการันตีด้วยว่าระบบใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะดีกว่าหรือปลอดภัยกว่าระบบเดิมของธปทที่เขาใช้กันมานาน แล้วก็ค่อนข้างเสถียรอยู่แล้ว
ก็คือยังมีความไม่แน่ใจเรื่องความคุ้มค่าในการลงทุนสร้างระบบใหม่ตรงนี้
ถูกต้องครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือเรื่องการเข้าถึงของรายย่อย ที่สบนบอกว่า G Token จะช่วยให้รายย่อยเข้าถึงง่ายขึ้น
ค่ะ อาจารย์ธีรชัยมองต่างออกไป
ท่านชี้ว่าจริง ๆ แล้วปัจจุบันเนี่ยรายย่อยก็เข้าถึงพันธบัตรรัฐบาลได้ไม่ยากนะ ผ่านพวกกองทุนรวมต่าง
อ๋อ ที่ซื้อหน่วยละไม่กี่ร้อยบาทก็ได้
ๆ ใช่ครับ มีเยอะแยะไป แถมกองทุนพวกนี้อยู่ใต้การกำกับของกลตด้วย มีกลไกคุ้มครอง มีเรื่องสภาพคล่อง การซื้อคืนที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วการซื้อขาย G Token ผ่าน Exchange ที่เขาจะทำมันต่างกันยังไงคะ
มันอาจจะเสี่ยงกว่าครับ เพราะราคาใน Exchange เนี่ย มันมีโอกาสผันผวนได้มากจากการเก็งกำไร ซึ่งต่างจากกองทุนรวมพันธบัตรที่ราคามันจะค่อนข้างนิ่งกว่าเยอะ
อ่าฮะ
ท่านก็เลยกังวลว่าเดี๋ยวพอเข้าไปอยู่ใน Exchange แล้ว มันอาจจะกลายเป็นเหมือนเอ่อคาสิโนของดิจิ t a ลโทเค็นไปหรือเปล่า ซึ่งถ้ารายย่อยเข้าไปโดยไม่เข้าใจความเสี่ยงดีพอ อาจจะเสียหายได้ง่ายกว่า
ฟังดูก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ และสุดท้ายท่านมองภาพรวมใหญ่กว่านั้นอีกว่า G Token เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลเท่านั้นเอง
ท่านมองว่าควรเน้นอย่างอื่นก่อน
ประมาณนั้นครับ ว่าการจะพัฒนาจริง ๆ ควรจะไปเน้นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน กฎหมายที่มันชัดเจน การให้ความรู้ประชาชนก่อนไหม ท่านตั้งข้อสังเกตว่าไม่ค่อยเห็นประเทศพัฒนาแล้วที่ไหน เขารีบร้อนออกโทเค็นของรัฐบาลเองนะ ส่วนใหญ่เขาจะวางกฎกติกาให้ดี แล้วปล่อยให้เอกชนเขาทำ tokenization สินทรัพย์ต่างๆ กันไปมากกว่า
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมแล้ว สรุปก็คือ G Token เนี่ย เป็นความพยายามของรัฐที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยเรื่องระดมทุนนะคะ โดยหวังว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน แล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาลงทุนได้ง่ายขึ้น
ครับ แต่ก็มีเสียงท้วงติงจากผู้เชี่ยวชาญในหลาย ๆ ประเด็นที่สำคัญ ทั้งเรื่องความชัดเจน ความพร้อมทางกฎหมาย
ค่ะ ความคุ้มค่าในการลงทุนสร้างระบบใหม่ เมื่อเทียบกับทางเลือกเดิมที่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ และที่สำคัญคือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักลงทุนรายย่อยในตลาดรอง หรือ Exchange นั่นเอง
รวมถึงคำถามเชิงนโยบายด้วยว่า นี่เป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญอันดับแรก ๆ เลยไหม ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล
ถูกต้องครับ ดังนั้นสิ่งที่ผู้ฟังควรจะจับตาดูก็คือ นี่เป็นแนวทางใหม่นะครับ ในการลงทุนกับภาครัฐ ซึ่งมันก็อาจจะเปิดโอกาสใหม่ ๆ ให้เรา แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องทำความเข้าใจความเสี่ยงรอบด้านให้ดีด้วย และมันก็สะท้อนทิศทางนโยบายด้านดิจิทัลของประเทศ ที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆครับ ผมขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ นอกเหนือจากเรื่องเทคนิค กฎหมาย หรือความคุ้มค่าที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การที่รัฐบาลเขาเลือกที่จะเอ่อผลักดันการออกโทเค็นของตัวเอง ทั้งๆที่ก็มีช่องทางเดิมอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีประเด็นทางกฎหมายที่ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่เนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับวิธีคิดเรื่องการบริหารการเงินการคลัง หรือการรับมือกับนวัตกรรมทางการเงินของภาครัฐในยุคดิจิทัลแบบนี้
ขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก The Standard Wealth และผู้ให้สัมภาษณ์ทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางดีเจต่ายได้นำมาเสนอกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ หวังว่าคงจะเป็นความรู้ใหม่ๆ ซึ่งเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์หน้ากับช่วงของคุยกันวันอาทิตย์นะครับ คุยแบบรูปแบบพอดแคสต์กันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของ ไอ ที เราก็ยังมีมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ ก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ โดยเข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า ดีเจต่ายผู้ชายสาย ไอ ที ติดกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ช่องแล้วก็ไปหาปุ่มติดตามหรือว่า Subscribe นั่นเองนะครับผม ยังไงแล้วคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ